ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับยี่ห้อฟูจิมารุนะครับตาภูเขาครับยี่ห้อนี้นะครับถือว่าเป็นเตาที่ว่าหม้อหุงข้าวที่หนามากนะครับรุ่นนี้นะครับฟูจิมารุนะครับก็เราก็มีนะครับมีจำหน่ายเนี่ย ฟูจิมารุนี่ครับ ครับก็ สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับอันนี้เรามาดูอาการที่ลูกค้าส่งมานะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟมันรั่วนะครับ มันรั่วรั่วก็คือนี้เราเปิดดูนะครับ ง่ายๆสังเกต ครับสังเกตว่ารั่วยังไงนะครับเนี่ยถอดตรงนี้มานะครับนี่ครับ ดำๆเนี่ยคือรั่วตรงนี้ครับ จะรั่วบริเวณนี้ ตรงนี้ถือว่าลูกยางเสื่อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองไฟให้ดูนะครับว่าเวลารั่วรั่วแบบไหนนะครับ อันนี้จุดปุ๊บ ก็ spark ก็คงไฟไม่วิ่งมา เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ไฟล่อใช้ไม่ได้นะครับ ไฟล่อใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจุดผง นี่ครับรั่วตรงนี้นะครับเนี่ยครับมันรั่วอย่างนี้ครับนะรั่วอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้จะใช้งานไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะซ่อมนะครับสังเกตไฟลุกตะกี้นะครับอันตรายนะครับอย่าใช้เลยนะครับอย่างนี้ถือว่าอันตรายไฟจะลุกตรงบริเวณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราซ่อมเสร็จแล้ว เราจะทางร้านจะ ทดสอบใหม่อีกทีหนึ่งเราจะทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับทำสีหัวเตาให้ใหม่นะครับสำหรับลูกค้าชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหารั่วแบบนี้นะครับอย่าฝืนใช้นะครับส่งเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเราจะดูแลให้อย่างดีทุกอาการนะครับก็ชมคลิปแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับก็เข้ามาซ่อมได้เลยนะครับอย่างเช่นว่า เวลาหุงแล้ว ตัดแก๊สก่อนสุกหรือไม่ตัดทำให้ข้าวไหม้ก็ทำได้ทุกอาการนะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปตอนที่ทำเสร็จแล้วกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊ส นะครับ ครับเดี๋ยวมาลองไฟนะครับ ก็อาการที่ก่อนซ่อมเนี่ยครับ1 spark ไม่ติดนะครับไม่มีไฟวิ่งเข้ามานะแล้วไฟล่อตรงนี้ไม่มีนะครับไฟล่อตรงนี้ไม่มีนะครับไฟอุ่นไม่มีนะครับแล้วก็ไฟรั่วบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองเราทำเสร็จแล้วนะครับจดปุ๊บ spark ติดไฟล่อใช้ได้นะครับแล้วก็กดหุงนี่เรามาลองตรงที่มันรั่วนะครับเดิมที่รั่วตรงนี้ก็ไฟไม่ปรึบแล้วตะกี้นี้จะปรึบตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ไม่ปรึบแล้วก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ถือว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับหม้อของท่านมีปัญหานะครับอย่างเช่น spark ไม่ติด สติดแล้วไฟล่อไม่มีนะครับไฟล่อคือไฟอุ่นไม่มีแล้วก็ ไฟลุกบริเวณลูกยางนี้นะครับแล้วก็ไฟออกมาไม่แรง หรือหุงข้าวแล้ว ตัดก่อนสุกหรือยังไม่หรือก็ทำให้หม้อไอคือข้าวไหม้นะครับข้าวไหม้ก็ เข้ามาโทรเข้ามาปรึกษาและมานัดซ่อมได้ครับที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ